นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณว่าแบบว่ากำลังจะแบบเตรียมอัดคลิปให้น้องๆนะฮะ นะเอา inner เลยเป็นไงก็พูดไปเลย พูดอะไรหน่อยทักทายน้อง โอ้ยเดินหนีทำไม <laughs> กล้องตามกล้อง follow ตามนี่ด้วยคนนี้ด้วย ประธานค่ายที่น่ารักที่สุด
เย้ย เพราะว่ามันมีคนเดียวใช่ไหม
<laughs>
หันกลับ
เอาทักทายน้องก่อน
ค่ะ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ทักทายดิเอาเลยเอาเลย
ยังสคริปต์ยังไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องสคริปต์ inner เลย เอาเลย
เอาตอนนี้เลย
เอาเลย
นึกไม่ออก
พี่มินคิดถึงน้องๆไหมครับ
คิดถึงค่ะ
มองกล้องด้วยนี่มองกล้องคิดถึงมากไหมครับ
มากค่ะ แล้วไงอ่ะ
เราไงอ่ะแล้วน้องๆเรียนเป็นไงถามน้องดิ
โอ๊ยไม่เอาเกี่ยวกัน อยาก
ไม่เอาถามน้อง เอา เอา
น้องทำกันบ้านหรือยังที่พี่สั่งไป
อืม
ไม่หรอกเห็นว่าทันอะไรนะคันนี้ก็กันบ้านเยอะหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้ามันยากจริงๆก็ทำหูฝาดๆทำตาเบลอๆไปก่อนน้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆมันก็รู้เรื่องเอง
ฮะ
คิดถึงพี่ครับอะไรครับ
ฝากอะไรถึงน้องไหมครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวอะไรน้องน่ากลัวเหรอ
ก็ ไม่เราไม่น่ากลัวหมายถึงพี่แบบกลัวกลัวกล้องก็อยากฝากให้น้องๆตั้งใจเรียนกับพี่ทันตะเนาะเพราะว่าพี่ทันตะเนี่ยก็เป็นเหมือนอีกทีมหนึ่งก็เขาก็มีความตั้งใจที่จะไปทำเหมือนกัน
น้อง 224 โลไม่ใช่ใครจะเดินทางไปง่ายๆนะถ้าไม่มีใจไปจริงๆอ่ะ
ใช่ ไกลมากจริงๆแล้วแบบก็ต้องเตรียมงานก่อนอะไรเงี้ยพี่เขาก็ตั้งใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องแบบเปิดใจรับพี่เขาเข้าไปด้วยเนาะอันนี้
ใช่ไหม ถีบพวกพี่ออกมาก่อนก็ได้ ถีบพวกพี่
เออเนาะ
ถีบพวกพี่ออกมาก่อนก็ได้นะแล้วก็แบบเอาพี่ตันตะใส่เข้าไปแทนเพราะพวกพี่ไม่ขออะไรมากแบบขออยู่ข้างๆหัวใจก็พออะไรอย่างเงี้ย รอมาล่ารอมาล่า พี่เมียนรักน้องมากพี่เมียนยังไม่เอาออกเลย
ไม่เอาออกเลย
แต่พี่ออกไปตั้งแต่คืนแรกแล้วน้อง เล่นเฟซไม่ถนัดไงมันถ้ามันเปียกใช่ไหมอาบน้ำเห็นเอาออกไปแล้วอย่างงอนเนอร์ใครมาผูกให้ คือเอาออกระวังไว้ไหนไว้ใต้หมอนเลยนะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ทุกคนลืมไปเลยว่าตัวเองเคยตื่นตี 5ทุกคนกลับมาใช้วิถีชีวิตเดิมๆคือตื่นกี่โมง
ยังตื่น6 โมงเอ้ยยังตื่นตี 5เหมือนเดิม แต่ว่าตื่นขึ้นมาไม่เจอน้องโอ้
พี่ ก็เลยนอนต่อ
นอนต่อ
พี่ก็ตื่นตี 4เวลาปกติพี่เนาะตื่นมาเล่นเฟซนะ
แล้วก็พบว่าน้องๆก็อัพอยู่
ใช่แบบน้องๆทุกคนแบบอ่านหนังสือมากไอ้หนังสือที่ชื่อเฟซเนี่ย Facebook เนี่ยก็ไม่เอาเนาะเออมีน้องแอบอย่างคือตอนเวลาเรียนยังมีน้องมาแชทคุยกับพี่เลยแต่พี่ก็คุยด้วยนะก็น้องทักมา ไม่น้องทักมาไงแต่แบบว่าอุ้ยทำไมพี่ฟุกหยิ่งจังเลยอะไรอย่างนี้เนาะอย่าทักพี่มานะคือแบบ เออแค่ที่มีอยู่พี่ก็คุยไม่หมดอยู่แล้วเนาะวะ นะ
น้องเองนะครับผมยังไม่ลืมพี่กันใช่ไหมตั้งแต่พี่กลับมาแล้วพี่คิดถึงน้องๆมากเลยนะครับ พี่ได้ข่าวว่าน้องๆบางคนนะครับไม่ตั้งใจเรียนหลับก็มีไปดื้อกับพี่ๆทันตะก็มีไม่เอานะครับน้องพี่ขอให้น้องทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะครับอดทนจนกว่าจะจบค่ายโอเคป่ะ
อ้าวพี่คนต่อไปครับ ใคร คนไหนอะ
เอาสักคนสักคนเร็ว
โอเคจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> คนไหนครับเอาพูดพร้อมกันก็ได้
พี่ไมค์ครับเราจะพูดอะไรกับน้องดีครับ
พี่อยากบอกว่าพี่คิดถึงน้องๆมากเลยอ่ะกลับมาถึงวันแรกตื่นมา ไม่มีใครรอเราอยู่โคตรเหงาเลย เป็นไงบ้างครับ
พี่ก็อาจจะเป็นใครมา ก็ อยากให้น้องๆไม่ต้องดื้อกับพี่ทันตะนะครับ พี่ทันตะเขาก็ตั้งใจมาเหมือนพวกพี่ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจเรียนนะครับ
อันนี้ไม่ได้อัดอยู่หรือเปล่า
อัดอยู่เอาฝากเลย
ก็ ฝากน้องๆทุกคนในค่ายเนาะก็ให้เก็บทุกอย่างที่มีอยู่ในค่ายเนาะทั้งความรู้ประสบการณ์กิจกรรมเนาะ ก็ นั่นแหละเนาะจะมีสักกี่ค่ายที่เต้นอยู่แล้วไฟดับเนาะเพราะฉะนั้นก็ เนาะเก็บทุกอย่างที่มีในค่าย ที่เป็นกำลังใจให้ตั้งใจเรียนสู้
ฝากอะไรพี่ทันตะไหม
ๆอ๋อสู้ๆตั้งใจก็อาจจะหนักก็อาจจะอะไรก็ แต่ยังไงมันก็ผ่านไปได้มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะหน่อยแต่ก็ นั่นแหละเนาะถ้าเกิดว่ายังไงมันผ่านไปได้อยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับน้องๆ จำเสียงพี่ได้ไหมโฟนอินนะ แบบกระทันหันมากก็ถึงไม่มีภาพแต่ พี่ก็คิดถึงน้องเนาะก็เอาเสียงก็ยังดีก็ คงสนุกเนาะกับเทพพวกพี่ทันตะก็พี่ก็ มีอะไรก็ อย่าลืมคิดถึงพี่นะพี่คิดถึงน้องมาก ก็สนุกจบค่ายไปก็ ติดต่อกันว่าพี่ก็เราฟังข่าวดีจากน้องๆทุกคนอยู่นะก็ คิดถึงน้องมากนะจากพี่แม็กกี้ครับ ก็เอ้ยไอ้นุ่มอย่าลืมนะ ที่พี่สอนจำได้เนาะให้ยูเป็นบวกไอ้ตรงข้ามยูเป็นลบนะให้จำไว้เลยนะขอบคุณครับน้องๆทุกคนจากพี่แม็กกี้ขอบคุณครับ
พี่บินนะครับก็ให้น้องๆสู้ๆนะครับตั้งใจเรียน พี่ๆคณะแพทย์เป็นกำลังใจให้นะครับครับ
พี่โก้ฝากอะไรถึงน้องแฟนคลับไหมครับ
ก็ เจอพี่กันตายอย่าลืมพี่นะก็สู้ๆนะครับ มันอาจจะเกิดอุปสรรคแต่ว่าเราก็ผ่านมันไปได้
พี่ทันตะที่เขาไปอ่ะ เขาก็ตั้งใจพี่เขาตั้งใจที่เขาเตรียมตัวไปแล้วก็พี่เขาก็รักน้องๆไม่ต่างจากพวกพี่นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ อย่าให้ความรักความหวังดีที่พี่ทันตะเขาเตรียมไว้ให้น้องอ่ะสูญเปล่า เพราะฉะนั้นขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยังจำพี่กันได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ว่ารักพี่ทันตะแล้วลืมพวกพี่แล้วนะ พี่ๆคิดถึงน้องๆทุกคนนะคะก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน แล้วก็ใครที่มีความฝันของตัวเองก็ขอให้ทำให้ได้นะคะพี่ๆยังเป็นกำลังใจให้น้องตรงนี้เสมอนะคะพี่รักน้องทุกคนค่ะ
อ่า
สวยเชียว
ดูแลน้องๆแทนพวกเราด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
เอามาแล้วครับใครเอ่ยครับพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ พี่ชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดีทำท่าแบบนี้สบายใจจังพี่บอสคิดถึงน้องๆไหมฮะ
อ๋อคิดถึงครับอยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนเนาะตั้งใจ ขยันอ่านหนังสืองั้นก็ขอให้น้องตั้งใจทำตามความหวังที่น้องตั้งใจไว้ ก็พี่ก็เชื่อว่าสักวันน้องๆถ้าน้องๆมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจพี่ก็เชื่อว่าสักวันน้องๆก็ต้องทำตามความหวังที่น้องตั้งใจไว้ได้ครับ
สวัสดีครับน้องๆ ตั้งใจเรียนนะครับ อย่าดื้อกับพี่ๆทันตะนะครับ ก็ใครมีความฝันอะไรก็ขอให้น้องมีความตั้งใจนะครับทำมันให้เต็มที่ สร้างฝันของน้องๆให้มันเป็นความจริงให้ได้นะครับ ด้วยมือของน้องๆทุกคนนะครับ ใครมีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับ ค่ายนี้ก็เป็นความทรงจำดีๆ ก็ขอให้น้องเก็บมันเอาไว้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับ สวัสดีครับ
ก็พี่หนุ่มนะครับก็อยากจะฝากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ แล้วพวกกำลังใจที่พี่ให้ไปนี่น้องก็อย่าลืมนะก็อาจจะเขียนเป็นอะไรโน้ตติดข้างฝาก็ได้นะครับ ก็ ช่วยๆกันเนาะในค่ายเรามีกัน เยอะเราก็ช่วยกันจะได้เรียนกันสนุกสนุกแล้วก็เรียนรู้เรื่องด้วยเชื่อฟังพี่ทันตานะพี่เขาก็ตั้งใจมาทำค่ายนี้เหมือนกับพวกพี่ๆนี่แหละ ก็มาด้วยใจเหมือนกัน
ชื่อพี่แชมป์นะครับ พี่อยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนน่ารักดีครับ ถึงตอนนี้พี่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วพี่ยังคิดถึงน้องๆกลัวน้องเรียน ไม่รู้เรื่องนะครับ ใครมีอะไรก็ ถามพี่ได้ทาง Facebook นะครับน้อง น้องคนสู้ๆนะครับน้อง
อย่างวันกลับเนาะพี่ก็เห็นน้องๆหลายคนมาแบบขอป้ายชื่อขอของที่ระลึกจากพี่ๆแต่ละคนไป ก็คือมีน้องที่คนที่ได้แล้วก็คนที่ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ก็อยากจะฝากไว้ว่า ของที่ระลึกที่พี่ๆทุกคนมอบให้น้องแล้วอยากให้น้องเก็บมันเอาไว้เป็นกำลังใจ
อันนี้ช็อตสำคัญ
แล้วก็เก็บไว้ให้นานที่สุดก็คือ ความรู้สึกดีๆแล้วก็ความทรงจำดีๆระหว่างที่เราทำค่ายเนาะแล้วก็ เอาไว้เป็นกำลังใจในการที่เราจะสู้ต่อไปค่ะอันนั้นต่างหากที่
ยิ่งใหญ่กว่าของนอกกายเยอะ
อันนั้นยิ่งใหญ่กว่าวัตถุ
ของมันก็เป็นแค่ของอ่ะ
อย่างแบบน้องได้รูปพี่เขาไปแล้วเกิดวันไหนรูปมันหายไปอย่างเงี้ย
ไอ้ยะ
กำลังใจมันยังอยู่ไหมแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นความทรงจำดีๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีวันหายไปไหนนะคะ
ตั้งใจเรียนด้วย
โอ้ยไป